ภายใต้การปรับตัวที่อยากให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตค่ะ ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เครือข่ายประชาสังคมในจังหวัดแพร่ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ เขาจัดเวทีคุยกันเรื่องอนาคตสูงเม่น เศรษฐกิจเมืองไม้สักสู่ความยั่งยืนค่ะ มีข้อสรุปจากเวทีนะคะว่าการผลิตสินค้าไม้สักมีปัญหาตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยค่ะโดยเฉพาะข้อติดขัดเรื่องกฎหมายพรบป่าไม้กับแนวปฏิบัติมาตรา 7 ที่ยังมีระเบียบที่ซับซ้อนนะคะ การขออนุญาตในการทำไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งไม้ท่อนเดียวต้องใช้ใบขออนุญาต 6 ใบเลยค่ะ ในการใช้ประกอบกิจการการทำเฟอร์นิเจอร์ และขั้นตอนการขอก็ซับซ้อนยุ่งยากด้วย เกิดปัญหาพื้นที่ป่าเศรษฐกิจลดลงทำให้ขาดแคลนวัตถุดิบไม้ การหาไม้ทดแทนส่งผลให้ราคาวัตถุดิบแพงขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังพบปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะการทำไม้ขั้นสูงนะคะ ปัญหารูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด รวมถึงมีช่องทางการตลาดน้อยค่ะ
การขออนุญาต จากโรงงานโรงค้ามีตั้ง 6-7 ใบนะครับไม้ท่อนเดียวทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องการขออนุญาตใช้เวลา 7 ใบแล้วต้องขอ 2 เดือน ก็ใช้เวลา 14 เดือนแล้ว ปัญหาประเด็นของมันก็คือการขออนุญาตถ้าสมมติเราไม้ท่อนเดียวเราสามารถทำให้เป็นใบเดียว แล้วก็ควบคุมทั้งหมด ที่ใบอนุญาตข้อ 4 ตามข้อ 4 พรบ 2541 เรายกมาเป็นท่อนเดียว มันก็จะทำให้ใบอนุญาต อยู่ในตรงนั้นหมดเลย ไม้ท่อนเดียวสามารถทำอะไรก็ได้ เพราะมันเป็นไม้ถูกกฎหมายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องแยกออกมาเป็นอย่างๆเพราะจะทำให้ขั้นตอนแล้วก็อุปสรรคของการทำงานก็จะช้าลง
เรื่องกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายนะครับสำคัญเลยก็คือที่มันเป็นต้นน้ำ เพราะตอนนี้เนี่ยคนที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไม้ป่าธรรมชาติแล้วเขาใช้ไม้ป่าปลูก แต่กฎหมายที่ใช้อยู่เนี่ยเขาใช้กับป่าธรรมชาติ แล้วยังเอามาบังคับใช้กับป่าปลูกอีกเพราะการที่ประกอบธุรกิจได้เนี่ยจากฟังในฟอร์เราจะเห็นว่าต้องใช้ใบอนุญาตถึง7ใบนะครับและ7ใบในแค่ไม้ท่อนเดียวเนี่ยถ้าคุณจะทำให้มันเป็นอะไรนะมี value chain แต่ละท่อนไปเนี่ยจนกระทั่งไปถึงสุดท้ายเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายทุกอันเลยมันมีใบอนุญาตทุกอันเลยตั้งแต่เรื่องของการเคลื่อนย้าย ตัดก่อนเคลื่อนย้ายมาเคลื่อนย้ายมาแปรรูปเป็นอะไรแล้วเอาไปขายอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีขั้นตอนของมัน แพร่น่าจะมี ลักษณะที่มันเป็นเศรษฐกิจพิเศษเกี่ยวกับเรื่องไม้สัก นะครับก็น่าจะมีการศึกษาตรงนี้น่าจะมีการวิจัยว่าความเป็นไปได้ในการที่จะสร้างเป็น sandbox ขึ้นมาก่อนนะครับหรือเป็นโมเดลขึ้นมาก่อนว่ารูปแบบที่จะต้องทำลักษณะนี้ให้มันเกิดผลิตภัณฑ์จากไม้ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ต้นทุนไม่สูงเนี่ยเพื่อจะต่อสู้กับแข่งขันกับต่างประเทศได้เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง
โจทย์จากเวทีที่จังหวัดแพร่ถูกนำมาขยายในรายการของเราวันนี้นะคะ เอาเรื่องหลักๆเลยค่ะ ข้อกฎหมายก่อน มีพรบ 2 ตัวที่อยากจะชวนคุยวันนี้ 1 ก็คือพรบป่าไม้ปี 2484 และพรบการครอบครองเลื่อยโซ่ยนต์นะคะ ที่ผ่านมามีการแก้ไขพรบป่าไม้ฉบับใหม่ปี 2562 ฉบับที่ 8 ในมาตรา 7 มีการปลดล็อกให้ไม้ทุกชนิดที่ปลูกในที่ดินอันมีกรรมสิทธิ์ถูกต้อง ไม่เป็นไม้หวงห้ามอีกต่อไปค่ะ ประชาชนเจ้าของสามารถนำไม้มาใช้ประโยชน์ได้ แต่พอจะตัดการมีเลื่อยโซ่ยนต์ไว้ใช้งาน การเคลื่อนย้ายยังคงต้องขออนุญาตนะคะ เป็นไปตามพระราชบัญญัติเลื่อยโซ่ยนต์ปี 2545 ซึ่งก็มีกำกับเอาไว้ ขนาดที่สามารถมีไว้ใช้งานโดยไม่ต้องขออนุญาต ก็คือเครื่องต้นกำลังต้องมีกำลังไม่เกิน 1 แรงม้า และ 2 บาโซ่ต้องไม่เกิน 12 นิ้วค่ะ หากเกินกว่านี้จำเป็นต้องแจ้งต่อนายทะเบียนทั้งหมด